นายสมพรสมเคงวยาวัจกรวัดพระบาทน้ำพุบันทึกคลิปสนทนากับพระราชวิสุทธิประชานาถหรือหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุกรณีมีกระแสข่าวว่าหลวงพ่อลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสในคลิปหลวงพ่ออลงกตยืนยันไม่ได้ลาออกและหากจะลาออกต้องเป็นเหตุผลอันสมควร
วิธีนี้ก็คือหลวงพ่อก็ ยังไม่ได้ถาม
พร้อมระบุว่าภายใน1 เดือนจะให้คำตอบค่ะว่าจะดำเนินการอย่างไร
แต่ถ้าจะถามต่อเลย อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเนี่ยอย่าตกใจมากนะ ทำใจมีสติเนาะ ในวินาทีนี้หลวงพ่อยังไม่ได้ลาออก ถ้าหากว่าจะลาออกมันก็ต้องมีเหตุผลอันสมควร ซึ่งก็ ในอนาคตเนาะก็ดูอีกนิดนึง แต่หลวงพ่อก็อยากจะบอกว่าถ้าหลวงพ่อจะลาออกเนี่ยมันต้องมีเหตุผลที่สมควรเพราะฉะนั้นมาเนี่ยก็มองได้สองมุม ก็เป็น สิ่งที่จะทำให้เราต้อง ข้ามกันให้ได้พ้นให้ได้นะ ซึ่งมันก็หมายถึงว่าเราต้อง มีสติปัญญานะมีพลังนะที่จะต่อสู้กับมาร แต่โดยส่วนตัวแล้วหลวงพ่อใช้พลังสำคัญที่สุดความเมตตา ที่หลวงพ่อได้พูดอยู่เสมอนะว่าใครจะทำอะไร เราก็ต้องเมตตาให้อภัย
ขณะที่พระครูสุวัฒน์กิติสารเจ้าคณะตำบลเขาสามยอดครับบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับหลวงพ่ออลงกตแจ้งผ่านวาจาครับอาจจะขอลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุให้เหตุผลว่าเพื่อความโปร่งใสในการตรวจสอบข้อเท็จจริงครับซึ่งตามระเบียบแล้วการลาออกจากตำแหน่งจะต้องมีหนังสืออย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ระบุเหตุผลของการลาออกด้วยแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่เห็นหนังสือลาออกของหลวงพ่ออลงกตโดยตามขั้นตอนครับจะต้องยื่นหนังสือแจ้งไปยังเจ้าคณะตำบลเขาสามยอดและหากพิจารณาแล้วเอกสารจะถูกส่งต่อไปยังเจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีจากนั้นครับก็จะส่งไปยังเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเพื่อลงลายมือชื่อรับรองแล้วก็จะส่งไปที่สำนักพุทธจังหวัดลพบุรีครับ
พรุ่งนี้หลังประชุมครม.ค่ะนายสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปยังวัดพระบาทน้ำพุเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งบัญชีเส้นเงินบริจาคการจัดตั้งมูลนิธิต่างๆที่มีการอ้างชื่อวัดว่าเกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอกหรือไม่กองบังคับการปราบปรามยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานแต่เบื้องต้นจากรายงานของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรียังไม่พบความผิดปกติและยังไม่ชัดเจนค่ะว่าหลวงพ่ออลงกตมีความผิดหรือไม่
คือสำนักพุทธเนี่ย มีหน้าที่ไปตรวจบัญชีวัด ซึ่งวัดเนี่ยต้องส่งบัญชีอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีการรายงานอะไรขึ้นมา ว่ามีอะไรที่มันผิดปกติบ้าง แบ่งเป็นสองส่วนนะครับคือเงินบริจาคเข้าวัดอันนั้นก็เป็นรายได้ที่วัดต้องรายงานบัญชีแต่ไอ้ส่วนมูลนิธิเนี่ยมันไปขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยเพราะฉะนั้นผมต้องไปดูด้วย เขาอาจจะ หลายแห่งอาจจะทำเลี่ยงการบริจาคโดยเข้ามูลนิธิ ซึ่งสำนักพุทธเนี่ยไปตรวจสอบไม่ได้ละ เพราะเป็นเรื่องของมูลนิธิไม่ใช่เรื่องของเงินวัด ตรงนี้ที่เขาพยายามจะ ใช้กันใช้เทคนิคอันนี้กันหลายแห่งเพราะฉะนั้นต้องไปดูแล้วต้องไปพยายามอาจจะต้อง เอาเคสนี้มาศึกษาแก้กฎระเบียบด้วยซ้ำไปถ้าเกิดมันมีการรั่วไหลหรือมีการช่องว่างของกฎหมายของระเบียบ
กองบังคับการปราบปรามครับประชุมกรณีการใช้ชื่อบุคคลอื่นเปิดบัญชีเพื่อรับเงินบริจาควัดพระบาทน้ำพุของนายเสกสรรหรือว่านายบีนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบพยานหลักฐานเส้นทางการเงินครับแต่ยังไม่มีการแจ้งข้อหาใครนะครับส่วนกรณีหลวงพ่ออลงกตในข้อกฎหมายตำแหน่งเจ้าอาวาสเป็นพนักงานของรัฐครับพนักงานสอบสวนให้ข้อมูลนะครับบอกว่าถ้าตรวจพบว่ามีการกระทำผิดเข้าข่ายความผิดใดก็สามารถดำเนินคดีโดยเฉพาะมาตรา 157 ครับแม้ว่าหลวงพ่ออลงกตจะลาออกเนื่องจากความผิดสำเร็จแล้วครับ